Attention! Hey boy. Mm. Okay. You on my level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투.
ตีเกาะเคาะกระทะกลับมาพบกับคุณอีกแล้ว จากซอสปลาเค็มเจ้าสมุทร ซึ่งวันนี้เราจะมี guest พิเศษสั่งตรงมาจากสุพรรณบุรี เธอสามารถเป็น food stylist ได้ แล้วก็เธอมีเพจเออหัวโตชวนหิวเดี๋ยวนะฮะแล้วก็ถ้าคือเธอก็เป็นเรื่องไอคอนสุขภาพสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาพบกับคุณอ้อมบิ๊กเอสจ้า
เย้
อ่ะคุณอ้อม
จ้ะ
ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างช่วงนี้
สุขสบายดีจ้ะ
สุขคุณอ้อมบอกสุขสบายดีใช่ไหมวันนี้วันวันอาทิตย์แล้วก็ต้องสบายสบายสบายอาทิตย์ดีวันนี้เดี๋ยวคุณอ้อมอ่ะก็จะมา
อืม สบาย อ่า
collab เรื่องของเมนูกัน
อืมอืมอืม
นะฮะ รู้ป่ะทำไมมองกล้องคนชอบเมาว่าฉันไม่มองกล้องวันนี้ฉันจะจิกให้กล้องแตกเลย
เอาเหรอ อ่ะงั้นมองกล้องบ้าง
มองกล้องดูคือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีเมนูสาธิตจากเออซอสปลาเค็ม
อ่าอ่า อืม
อันนี้เป็นรส original ที่คุณอ้อมเคยกินใช่คุณอ้อมก็ไปซื้อที่ท็อปใช่
เอาวันนี้ชอบ ยายก็ชอบ
แล้วก็เป็นเป็นรสเอ่อรสเผ็ด
เอาวันนี้ก็ชอบ
อันนี้รสเผ็ดแล้วก็นี่ออกใหม่อันนี้อันนี้เพิ่งออกใหม่แต่วันนี้ยังไม่วางห้างก็คือซอสปูนั่นเองเดี๋ยววันนี้คุณอ้อมก็จะอยู่กับเราในทุกๆเมนูเพราะวันนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมดสี่เมนู
อ่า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  อ่า ว้าว
เมนูแรกจะเป็น พริกหยวกสอดไส้ปลาเค็มซึ่งมันก็ทำอะไรได้ง่ายที่สุดแล้วก็มาคลุกคลุกคลุกแล้วก็ใส่แล้วก็เดี๋ยวได้เมนูพิเศษจะไว้ทานเล่นก็ได้ไอ้คนลดน้ำหนักกินได้มั้ย
ใช่ ได้
แต่แต่มันทอดนะ
ไม่เป็นไรเรากินของทอดได้แต่แค่เราบอกว่าเหมือนแบบให้กินพอรู้ว่าไม่ได้กินเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้กินสามโล คุณอ้อมก็จะเริ่มจากอะไรก่อน
ก็ตอนแรกก็เราก็ต้องเริ่มหมักหมูก่อนใช่ไหมเออ
หมักหมูก่อน ทีนี้เนี่ยระหว่างหมักหมูเนี่ยเราก็ต้องต้องกรีดทีนี้แล้วก็ไปซื้อหมูหมูหมู
<laughs>
บะช่อมันเรียกบะช่อหรือบะช่อ
อ่ะ บะช่อ
บะช่อเออ จะอะไรก็ได้หมูตลาดหมูอะไรได้หมดแต่ว่าเวลาเลือกหมูที่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู สังเกตไหมว่าอันเนี้ยมันมันน้อย
อืม อ่าใช่
ถ้าไปถ้าไปเลือกที่มันขาวๆคุณก็ต้องดูเหมือนกัน
อืม
ว่ามาทำอะไรถ้าอย่างนี้ก็อ้วนน้อยหน่อย
อืมเพราะวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยคนเต็มเลย
ไอ้ คนเต็มเลยอืม
อ่า อันนี้น่าจะ
ใส่หมูบดก่อน
วันนี้เราใช้ซอสอะไรใช้สองอันได้ไหม
ได้ก็คือ
เราว่าเพราะว่าปกติเวลาเราทำเป็นซอสปลาเค็มของของเพียวอ่ะ
อ่าฮะ
เราจะใช้สองอันเลยเพราะว่ามันกลมกล่อมแล้วก็บางทีมัน
อืม สองอันคือ
สองอันก็คือรสเผ็ดกับรสธรรมดา
ใช
เอ่อ เพราะเวลาที่บ้านทำอ่ะคะน้าปลาเค็มอ่ะเราก็จะใส่สองรสเลยแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ก็อันนี้
เป็นเผ็ดเนาะ
เผ็ดใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยต้องอย่าลืมว่าคุณผู้ชมเวลาเลือกพริก
อ่า
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมใช้พริกอะไรมันจะมีพริกดุ่มพริกหยวกพริกอะไรพินเยอร์ พริกหวานพริกอะไรก็ตามยกเว้นพริกขี้หนูกับพริกพริกจินดาเพราะว่าเอามาควานไม่ได้
ชอบเสียงจัง ไม่ได้
เอ๊ะถ้าใครใครควานพริกขี้หนูได้ช่วยส่งมาให้ดูหน่อยโอเคเนี่ยมันจะเผ็ดต้องระวังอ่า
อ่าอันนี้เราก็เลยใส่ช้อนเดียวก่อน
ใช่ใส่ช้อนเดียวทีนี้ก็จะ
ใช่แต่ขอแต่ขอแอบไอ้นี่หน่อยสีจะได้สวย
ใช่ อันนี้เราก็จะคุเลคุเลมันอ่ะคนเลยจ้า
ๆขอใช้มือนะคะ
ใช่ต้องคงจะคงต้องใช้มือนะคะใส่ถุงถุงมือแล้ว เราก็จะคุเรคุเรมันดูสีสีมันสวยเนาะ
ใช่
อ่ะเราก็มาทำรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงเสร็จแล้วเราก็มาทำไอ้นี้พริกหยวกอ่ะทำ
อืม พริกหยวกก็คือ เราจะต้องตัดส่วนนี้ก่อนเนาะอันนี้คือที่ทำแล้วเราก็ตัดส่วนนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ผ่าใช่ไหม
ใช่ อือหือใช่
อ่า
ตัดจุกกลางผ่ากลางเลย นางว่าต้องผ่ากลางสูตรนี้
อ่า
ตอนแรกควานแล้วทางผู้กำกับบอกว่าไม่ใช่ควาน
เรียกว่าอะไรคะ
ต้องผ่ากลางเพราะผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวหมูว่า
อ๋อ
เออจะไม่สุกเพราะว่ามันต้องผ่าแล้วเพื่อให้น้ำมันเข้าไปแทรกซึมในหมูเวลาทอดได้แล้วมาอ๋อเผอิญว่าที่ที่ที่วางถนัดควาน
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนทำพวกรุ่มเขาแช่
อ๋อ
อืมแต่ว่านะเขาต้องไปนึ่งเขาเรียกพยายามไม่อยู่สอดไส้เขาต้องไปนึ่งจุกเจิกต้องอยู่ครบพอไส้ออกหมูกุ้งยัดซุปก็ปุ๊บเอาไปนึ่งก่อน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใช่
แล้วก็มาทำหลุม หลุมครอบเดี๋ยวเวลาก็ทำให้ดูหลุม
อืม
โอ้ตุเลงตุเลงของเราได้ที่แล้วสีสวยอืม
เห็นไหม สีสวยเนาะ ใช่
แต่ว่าสีสวยเนี่ยถ้าไปทอดต้องระวังนิดนึงเนาะมันจะสีมันจะเข้ม
อืม
เริ่มยัด
อ่า
นี่บอกก่อนนะ ทำพริกอ่ะอย่าลืมล้างมือต้องมีสติทุกครั้งบางคนก็ไม่ล้างมือแล้วก็เข้าตาขยี้ตาอืม
อ่าแล้วก็ขยี้ตา คุ้นๆเนาะ
ใช่คุณคุณ
ไม่ต้องแน่นมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง
อืม เดี๋ยวหมูมันจะขยาย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวว่าให้น้ำมันอ่ะมันจะได้เข้าแทรกไปข้างในเออประมาณนั้น
แทรกอ่า อุ๊ยเขามีเรามีเทคนิคว่า
อ่าใช่
อืม
อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
อืม อย่าลืมว่าบางคนกลัวว่าไม่กล้ากินของทอดแต่จริงๆแล้วกินได้นะแต่เราต้องรู้
อืม
limit
อืม
ต่อไปเป็นขั้นตอนในการผสมแป้ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันไม่มีสูตรตายตัวถ้าคุณจะมีแป้งชุบทอดที่ขายตามท้องตลาดเขาเราก็ไปซื้อมา
อืม
แต่ว่าก็คือใช้แป้งอเนกประสงค์หรือว่าเขาคนนี้เขามีชุบแป้งเดี๋ยวนี้เขามีแยกนะแป้งเทมปุระแป้งทอดไก่แป้งอะไรแล้วแต่คุณแป้งอะไรได้หมด
อืมอืมใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ไม่มีสูตร
อืม
สูตรของเราคือเหลวไปเติมแป้ง
อ่า
หนืดไปเติมน้ำ
เออแค่นั้นเองใช่ป่ะ
<laughs> ก็มีแป้งมีแป้งมีไข่แล้วก็มีน้ำเย็น
อ่า ตอนแรกก็ใส่แป้ง
ใส่แป้งไป
แป้งเรากะปริมาณก็คือเรากะปริมาณไอ้ตัวพริกเนี่ยแหละ
ให้มันเท่าๆกัน ถ้าพริกนี่ก็อยู่ประมาณสักถ้วยหนึ่ง
ลองก่อนลองก่อน
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บใส่ไข่ใช่ไหม
บอกแล้วว่าแป้งตอก
Yeah.
ไข่เนี่ยเราเอาแต่โปรตีนนะไม่เอาแคลเซียมก็คือแคลเซียมคือเปลือกไข่
ทุบไข่ไม่
ตอกไข่ไม่แตกว่ะ
เออตอก
อื
อุ้ย
ตอกไข่ไม่สวย
ม
เราไม่ได้ดูความสวยเราดูความอร่อย
ความอร่อยมาเก็บ
อ่า ไปจ้ะ
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็น้ำเย็นลงไป
ขอเติม ขอหน่อยน้ำเย็นก่อน
ขอหน่อยค่อยๆใส่ไปก่อนอ่ะทีนี้ก็เป็นเครื่องเขาบอกอะไรนะไม่ใช่ตีอย่างนี้นะเป็นเครื่องรุ่นใหม่เขากดลงไปแล้วมัน
เออ ปกติที่บ้านทำไง
เออ
คน
คูเลคูเล
เรเรอ่ะอุ้ย
อื
ไงฮะ
ม ตายแล้วเครื่องนี้ดูดีเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่า ได้มาสมัยแม่มารีเดอกีมาเท้าทองกีมานี่คงจะดีมากเพราะว่า
อืม
ทำให้ในการทำทองหยอดฝอยทองแล้วง่ายขึ้นอ่า
อืม นี่กลายเป็นแบบว่าเหมือนแม่บ้านเกาหลีแบบ
อืม
นะแม่บ้านญี่ปุ่น
ไม่อันนี้เป็นพวกเอ่อเจ้าเอ่อโปรดิวเซอร์เขาเป็น
อุปกรณ์รวมชนะเลิศ
อุปกรณ์รวมชนะเลิศราชินีแห่ง prop อืม แม่เขา
ดูว่าเห็นไหมว่าแป้งมันเริ่มแบบเนียนแบบเขาเรียกอะไรนะแป้งมันไม่เป็นเม็ดแล้ว
อ่า ใช่
อ่าเนี่ยก็น่าจะได้แล้ว
แต่ว่าไม่ต้องตีขนาดตั้งยอดเพราะว่าเราไม่ต้องทำเมอแรง
อ่าใช่ ถูกต้อง เราขอใช้มือปึ๊บ
แล้วดูสิว่ามันเกาะไหม คิดว่า
ก็ คิดว่าถ้าสมมติคนชอบแป้งที่เกาะเป็นเยอะๆก็ใส่แป้งเพิ่มแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากได้แค่เคลือบเคลือบ
อืม แค่พอเคลือบใช่เราว่าพอเคลือบดีกว่าเพราะว่าเราไม่ชอบอะไรที่ชุบแป้งทอด
อ่า ตั้งน้ำมันแล้วนะเราก็ดูแบบว่ามาดูน้ำมันร้อนยัง เราก็แค่แบบปึ้งโอ้เนี่ยมันขึ้นฟูแล้ว
อืม อ่าโอเค ร้อนแล้วขึ้นฟูแล้ว
ใช่
เขาเรียกว่า oil sing
อะไรนะ
oil sing
อ้อยสิ
คือน้ำมันมันร้องเพลงแล้วไง
อ๋อ
อืม
มันเต้นแล้วมันเต้นแล้วเราก็เลยใส่ไป
ใช่ ไม่ใช่ร้องเพลงจ้ะไม่ใช่แดนซ์ อ่าเริ่มไป
อ่า เดี๋ยว
อืม
ค่อยๆชุบ
ใช้น้ำมันปาล์ม
อืม
จุดเดือดเขาจะสูงเขาทำทอดอะไรได้กรอบแต่ว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพคุณใช้น้ำมันรำข้าวจุดเดือดเขาเขากลางๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ใช่ อืม
อย่างซอสปลาเค็มมาเลยก็ใช้น้ำมันรำข้าวเพราะว่าดีต่อสุขภาพแต่
อืม
อย่าใช้น้ำมันมะกอกทอดหาทำเพราะว่าพวกนี้จุดเดือดเขาต่ำมันจะไหม้ง่ายอืม
ใช่ แล้วจริงๆอ่ะพอเราใช้น้ำมันผิดประเภทเนาะแทนที่มันจะสุขภาพมันทำให้สุขภาพเราแย่
ใช่ ใช่มันจะไหม้อืม อาหารสุขภาพเขาถึงไม่ค่อยมีมัน
อ่า
ถามว่าอร่อยไหมไม่
<laughs>
อืม
แต่บอกว่าเราต้องกินน้ำมันบ้างเพราะน้ำมันมันจะไปช่วยแบบ
ใช่ใช่ละลายวิตามินถูก
ละลายวิตามินเนาะ
คือไม่กินไม่ได้แต่มันต้องมีความพอดี
ใช่ใช่ ใช่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้หมูเราก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม
อืม
ใช่ไหมคนเราเนี่ยในหนึ่งวันเราต้องการโปรตีนทั้งหมดประมาณหนึ่งเท่า
ของน้ำหนัก
ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง
ของน้ำหนักตัว
ของน้ำตัวแต่ว่าถ้าคนเล่นเวทก็จะอยู่ประมาณ สองเท่าถ้าคุณไอเอ่อน้ำหนักแปดสิบคุณก็ต้องกินโปรตีนที่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมโปรตีน
อ่าใช่
หนึ่งร้อยหกสิบกรัมโปรตีนหมายความว่า เอออกไก่ร้อยกรัมมีโปรตีนทั้งหมดยี่สิบสามกรัม
อ่า
ถ้าคุณจะกินหนึ่งร้อยให้หนึ่งถ้าสมมติว่าหนึ่งร้อยกรัมโปรตีนคุณก็จะต้องกินอกไก่ประมาณอย่างน้อยๆครึ่งโล
ใช
อื่มกูตัดไม่ถูกเลยเนี่ยพูดกันเนี่ย
ใช่ อ่ะมา นี่คุณอ้อมก็จะสาธิตการกิน
อ่า อ๋อเดี๋ยวปากมันพองเราเราขอไปนี้อ่ะ
ใช่เอามานี้มา แล้วก็ใช้อันนี้ไงคีบ
อ่ะ
เอากรรไกรมาตัดเลยจ้ะกรรไกร
ไม่คีบยาใช้นี้
อืมใช่
เนี่ยฮะ
น้ำไม่ใช่น้ำมันนะ เป็นน้ำในหมูในพริกหยวกอืม
ใช่ ตัด
ปึ๊บ อืม
โอ้
อ่า
เห็นไหมว่าแบบพอเราไม่ได้ยัดแบบ เยอะอะ
ใช่
น้ำมันทุกอย่างเข้ากับหมู
นี่ปูเจ้าสมุทรลงไป
คืออันไหนซูมตรงนี้ อ่าใช่
ในการรับประทาน ซอสอันนี้เราทำจากเนื้อปูม้าแท้ๆเลย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเราก็ใส่ซอสปูลงไป ในการรับประทานเนี่ยใส่ซอสปู ตัวนี้นะฮะซอสปู ซอสปูตัวนี้อืมอร่อย แต่เมื่อกี้เราใช้ซอสปลาเค็มนะจ๊ะอืมอ่ะเดี๋ยวชิม อืม
อืม อร่อยอร่อย
อืมอร่อย มันมีความเผ็ดของตัวเนื้อหมู
พริกก็ไม่เผ็ดมากนะ
ใช่
อืม
สำหรับคนลิ้นแมวก็ว่าจะเผ็ด อืม
ขอชิมแบบที่ไม่ใส่ไม่ได้แบบจิ้มซอส
อืม อันนี้ชิมปกติ
แต่สำหรับคนที่ กลัวเผ็ด
โอเค
ก็ก็ใส่แค่ปลาเค็มเฉยๆเนาะซอสแบบเป็นปกติเพราะว่าพริกมันก็จะเผ็ดออกปลายๆแต่เราก็รู้สึกว่าแบบมันโอเคมากเลย
อืม อืม โอเคมาก ใช่
หั่นไว้ แต่จริงๆอ่ะกินทั้งดุ้นเลยเขาเรียกดุ้น
อืม
<laughs> เราขอกินไส้
อืม วันนี้เราก็จบแล้วสำหรับเมนูพริกหยวก
สอดไส้
สอดไส้แล้วทอดด้วยซอสปลาเค็มเจ้าสมุทร
จ้ะ ใช่
นะฮะ ซึ่งมีขายที่วิลล่า ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กรูเม่
เท่าไหร่นะ
ในเครือเดอะมอลล์ตอนนี้ก็เดี๋ยวซื้อในเพจก็ได้อยู่ที่สองร้อย
อืม
สองร้อยบาท
ในเพจส่งฟรีไหม
ในเพจส่งฟรีส่งไม่ฟรีต้องสองขวดขึ้น
สองสอง
อ๋อสองขวดขึ้น
ถึงส่งแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆ
นี่
ไม่ซีเรียส
นี่ไงก็ซื้อ original หนึ่ง
ซื้อคุณก็ซื้อ original แล้วคุณก็ซื้อตัวซอสเผ็ด
เผ็ด
อ่า
คุณก็จะได้ส่งฟรี แล้วก็ อันนี้โปรโมทหน่อยซอสปู
อืม
ซอสเนื้อปูม้า อันนี้เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย
อืมอืมอืม
ฉันไม่ได้ก๊อปสูตรใครมา เพราะว่าฉันคิดของฉันมาเองใช่
นี่นี่นี่
เนื้อปูม้าล้วนๆแล้วก็ใส่หอยเชลล์ด้วย
เน้นเน้น อืม
อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้เราขายอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาท
อืม
สองร้อยห้าสิบ
นะจ๊ะ เออ สองร้อยห้าสิบ อืม ราคาไม่นิ่ง สวิงตามตลาดหุ้น แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ บ๊ายบาย
Okay. You on my level then shoot I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라.